โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมเอง นักเล่น Minecraft ที่กากที่สุดเกมมิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเขาเล่นเกมอื่นแล้วกัน เล่นเกมนี้ไปก่อน พอดีกำลังจะล้างเครื่องไงเลยเล่นเกมนี้ไปก่อน แกทำอะไรเดี๋ยวคลิปเนี้ย อ๋อ สร้างบ้านดีไหม เราจะลองสร้างบ้าน เราจะลองสร้างบ้านกันนะฮะ Peaceful Creative โอเค เริ่มเลยกัน วันนี้ก็จะมาลองเอาชีวิตรอดแบบในแบบเราจะสร้างบ้านไว้ก่อนในแมปโล่งนะฮะ เราจะลองทดลองดูว่าบ้านเราจะปลอดภัยไหม ถ้าปลอดภัยว่าบ้านผมทำบ้านได้สำเร็จ 100% แล้วโฆษณาเก็บมาจากไหนเนี่ย โอ้ได้ด้วย โอเค เอาก่อนละ มาค่ะคุณผู้ชมเราจะสร้างบ้านที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ ผมบอกเลยว่าปลอดภัย 100% ฮะ เอาสลับมานะฮะ ผมมีวิธีนะฮะ รอแป๊บนึงนะ ขอหาของแป๊บนึง โอเค ของก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมี trapdoor bedrock ส่วน bedrock ถ้าจะเล่นในโหมดเอาชีวิตผมแนะนำเป็นบ้าน obsidian หรือไม่ก็บ้านหินก็ได้ฮะ ก็แข็งแรงเหมือนกัน แล้วก็กระจกว่างใส่ก็ได้แล้วแต่ใครจะใส่ ถังลาวา ประตู ปุ่ม แป้นเหยียบ จะเอาอะไรก็ได้ปุ่มหรือแป้นเหยียบก็ได้นะ แล้วแต่ เดี๋ยวตอนแรกนะฮะ ให้เราขุดพื้นดินเลย ขุดประมาณ 12 คูณ 22 มั้ง เอ้ย 12 คูณ 12 มั้ง นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวขออนุญาตระวังพื้นก่อนนะ โอเค พอทุบพื้นเสร็จแล้วนะ ให้เราวางลาวานะฮะ ขั้นตอนวางลาวาให้เราวางอย่างนี้ก่อน มุมก่อนนะฮะ เริ่มจากมุมก่อนนะฮะ ย้ำไว้ เริ่มจากมุมก่อน พอเราขุด 12 บล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมให้เราวางลาวาจากมุมก่อน 4 มุมนะฮะ ถ้าวินขึ้นมา เอ้ย ถ้าให้เราดูนะฮะ แล้วต่อไปให้เราวางลาวาเลย ก่อนที่จะวางลาวา มันจะมีไอ้ตรงนี้เหลือใช่ไหมครับน่ะตรงพวกนั้น นับว่าลาวาไปได้กี่บล็อก 1 2 3 1 2 3 4บล็อก ประมาณ 30 บล็อกนะฮะ ให้นับไป 1 2 3 4 5 อันนี้ได้ 5 ให้เราวางตรงกลางตรงเลข 3 ใช่ป่าวะ 1 2 3 ใช่ครับ ให้เราวางตรงเลข 3 เนี่ยฮะ มันก็จะไหลไปติดกัน โอ้ยโฆษณา มาสอน มาสร้างบ้านหรือสร้างโฆษณาโอ้ อ่ะ นี่กี่บล็อก 5 เหมือนกัน นี่เราก็วางตรงกลาง อันนี้กี่บล็อก 1 2 3 4 5 อ่ะ อันนี้ก็วาง อันนี้ 1 2 3 4 5 อันนี้ก็วางตรงกลาง อ่ะ ทีนี้มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ปะให้เราลองวางซอมบี้ ถ้าใครที่เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดให้รอตอนกลางคืนก่อน อย่าเพิ่งสร้างบ้าน ถ้าเป็น skeleton ผมก็ คิดว่าไงอะถ้าเป็น skele ผมว่าไม่รู้ดิ skele มันยิงระยะไกลได้ ผมก็ต้องสร้างกำแพงอีกชั้นหนึ่งดิ ได้ มาเลย เดี๋ยวจะลองทดลองกันนะฮะ เอาไข่อะไข่เอาไข่ ซอมบี้ มา ให้เราวางก่อนนะฮะ มันก็จะตกพอดี นี่ฮะ มันก็จะตกพอดี และให้เราวางสแลบ ปึ๊บอย่างนี้นะ อันนี้คือวางผิดนะฮะ อันนี้คือไม่ได้นะฮะ เพราะซอมบี้มันก็จะ เนี่ย ให้เราวางให้แบบ เนี่ย มันตรงเนี้ย ซอมบี้มันจะคิดว่าเป็นบล็อกหนึ่ง เอาแกะมาได้ไงเนี่ย ออกไป ไปตกซะ ไปตกอีก ซอมบี้ก็จะคิดว่าอันเนี้ยเป็นบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะฮะ สมมุติ เอ้ย ซอมบี้มา ซอมบี้ก็ตกไปเลย ดู ซอมบี้มันคิดว่าเป็นบล็อกหนึ่ง แต่มันก็จะตกอยู่ดี นะ เป็นไง ส่วน skeleton ให้เราสร้างกำแพงไว้นะฮะ นั่นแหละเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะ ขออนุญาตวาง slab แป๊บนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็วาง slab เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไป ให้เราอยากสร้างบ้านแบบไหนก็เรื่องของเราเลย ผมแนะนำเอาเป็น24คูณ24เอาเป็น24คูณ24มากกว่า เพราะ12คูณ12มันเล็กกว่า24คูณ24ก็ขุด24บล็อก ก็คือแบบ ขุดตรงเนี้ย เนี่ย ให้ถึง ขุดตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะอธิบาย ตรงเนี้ยขุดประมาณ3บล็อกก็ได้ แล้วแต่ใครจะลึกไม่ลึก ส่วนตรงเนี้ย ขุดตรงไปยาว24บล็อก12คูณ12มันเล็กไป เนี่ย12คูณ12ได้พื้นที่แค่เนี้ย มันได้พื้นที่น้อยนะ ส่วนสร้างบ้าน จะสร้างยังไงก็สร้างเลย ส่วนผมจะขอตัวไปสร้างก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าแล้วกัน อันนี้ก็ได้โครงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไปต่อกัน EP หน้าแล้วกัน โอเคไหม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปละ ผมอัด โอเค ผมก็ขอตัวเพียงนี้ แล้วพูดเยอะทำไมอ่ะ บ๊ายบาย ผมไปแล้ว พอดีไม่ว่างนะฮะ คลิปหน้า ผมก็จะต่อ EP 2 บาย